ไม่ฝากด้วยฝากัฝากให้แม่แต่
ขอบคุณคร บคนเก่งอืม
เออ จริงอืม
อ่ะบอกแค่บอก
ไม่ได้ให้พวงมาลัยเนาะพวงมาลัยสวย
มา
อ่าให้ด้วยกันเออ
อ่า
อ่า
ขอให้ ลูกทั้งสองเป็นเด็กดีเป็นคนดี อย่าดื้อ
สอง
อย่าเถียง
เออได้แล้ว
อย่าดุ
โอเค
เออแล้วก็
ดีมาก
ให้ดูปะ
ดีมากดีมากเธอฝากไว้นะลูก
อย่าเสียงดังกับแม่ แม่น้อยใจ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อยากให้พูดคำหยาบดิ
เออ
เอออย่า
เออเออเออเอาอีกว่ามาเร็วเธอบอกมาบอกมาอีกเร็ว
เอาแต่ทำอะไรอีก
เร็วเร็ว
แล้วก็ดูแลแม่
ฮะ อยากให้แบบกินของเสียอยากให้
เออ
อยากอยากให้แบบขี้แตก
เออ อย่าให้แปะขี้แตกให้แปะกินก่อน
อ่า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 
แล้วก็ให้การงานเข้ามา มีงานเยอะๆ มีเงินเยอะๆ ช่วยแม่ดูแลน้อง ช่วยแม่ดูแล ดูแลน้องดูแลครอบครัว
อ่าได้ยินแน่
เธอเป็นผู้ใหญ่เป็นคนโตก็ช่วยแม่แล้วอย่าดื้อ
เออ
กับพี่กับลูกกับพี่ชายก็อย่าดื้อ อย่าเถียง
โอ้ไม่ทันแล้วแหละ
เออ
ตอนนี้มาตลอดทางเลย
ให้ดูแลกันและกันเออ
อ่า
แม่ฝากชีวิตไว้ด้วย ทั้งลูกทั้งสามทั้งสี่นี่แหละ โอเค รักลูกทุกคน
เออ
หอมหอมหอมแม่หอมแม่หอมแม่จริงหอมแม่
รักลูกทุกคนโอเค อืม
เอาไปวางไว้ตรงนั้นไหมแม่
รักลูกทุกคน
แม่อ่ะ
รักลูกทุกคน
ว่าหอม
อืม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 อื
กุหลาบ
ขอบคุณครับ
มไปไปวางไว้หิ้งพระ.
อืม